สวัสดีครับวันนี้เชฟกระทะไหม้นะครับไม่ได้ไปปิ้งไปย่างหรือว่าไปจี่ไปเผาที่ไหนแต่วันนี้เชฟกระทะไหม้เขาเรียกว่ามาเบิงสถานีรถไฟแห่งแรกของเมืองไทยเนาะนี่ <laughs> ครั้งแรก <coughs> ของเมืองไทยรถไฟสายแรกของไทย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5ทรงริเริ่มก่อสร้าง รถไฟสายปากน้ำเป็นรถไฟสายแรกของไทยก่อสร้างเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2435 และได้รับพระราชทานสัมปทานให้บริษัทรถไฟ ปากน้ำของชาวเดนมาร์กดำเนิน กิจการเป็นระยะเวลา 50 ปีพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว